มาดูแท็บเล็ตขนาดหน้าจอใหญ่ๆ สเปคดูน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ Teclast T หกสิบห้า ขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หน้าจอจะเป็นแบบ In-Cell นะครับ In-Cell Sensitive Touch หน้าจอสัมผัสดี ชั้นทัชดี ตัวนี้ให้ Android มาเป็นเวอร์ชันสิบหก ตัวเครื่องสามารถใส่ซิมโทรออกได้ ในส่วนของซิมเนี่ยรองรับ สี่จี นะครับ แอปธนาคารสามารถติดตั้งได้ แอปเป๋าตังสามารถใช้งานได้ สำหรับสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะ ตัวนี้ใช้ชิปของ Unisoc ที เจ็ดสองแปดศูนย์ แรม แปดบวกสิบสอง กิกนะครับ ก็คือแรมที่มากับตัวเครื่องเนี่ย แปด กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก สิบสอง กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบต แปดพัน มิลลิแอมป์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ป่ะ ไปดูกัน ตัวกล่องนี้เรียกว่ายังใหญ่ มา แกะกล่องออกมา นี่ อ่า Teclast T หกสิบห้า นี่นะครับ ใหญ่ไหม อันนี้ตัวเครื่องนะ อ่า เดี๋ยวตัวเครื่องวางไว้ก่อนนะครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องให้ครบกันก่อนนะ ในกล่องนะครับก็จะมี user manual คู่มือการใช้งาน มีสายชาร์จนะครับ Type C ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี เอ นี่ อันนี้ ยู เอส บี เอ อีกด้าน ยู เอส บี ซี นี่นะครับ สายชาร์จ มีเข็มจิ้มซิม อ่า เข็มจิ้มซิมนะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ซิมโทรออกได้ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์หัวชาร์จมาให้เราหนึ่งอันนะครับ อันนี้หัวชาร์จ สำหรับหัวชาร์จเนี่ยจะจ่ายไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ หรือว่า สิบ วัตต์ อ่ะ มีอะไรอีก อืม มีเคสมาให้ด้วยทุกคน เคสนี่อันใหญ่เหมือนกันนะ โอ้โห เคสนี่ยังหนา อ่ะ มาดู อืม เป็นแบบนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมตัวเคส โอ้โห เคส ใหญ่มาก มีโลโก้ Teclast นะครับ พื้นผิวสัมผัส เป็นแบบคล้ายๆผ้านะ คล้ายๆผ้า โอ้ งานดี เคสงานดี มาลองใส่ดูเลย โอ้โห ตัวเครื่องใหญ่มากทุกคน นี่ โอ้ ขอบปกป้องดีนะ ดูมุมตรงขอบเนี่ย ยังใหญ่ ดูดิ เฮ้ย โอ้โห ปกป้องดีนะทุกคน อ่า เวลาถือ โอ้โห มีน้ำหนักนะ ขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสี่ นิ้วเรียกว่ามีน้ำหนัก ตั้งได้สองระดับนะครับ นี่ระดับที่หนึ่ง แล้วก็ระดับที่สอง เรียกว่าตั้งได้สองแบบ ก่อนที่จะมาดูที่รอบๆของตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมเปรียบเทียบขนาดให้ดูก่อน อันนี้คือแท็บเล็ตขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว คุณดู อ่ะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะ ที่หน้าจอด้านบนเนี่ยขนาด สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็หน้าจอของ Teclast T หกสิบห้า เนี่ย สิบสามจุดสี่ นิ้ว อืม แล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะครับอ่ะลอกเลยแล้วกันลอกออกนะครับที่หน้าจอของเขาเนี่ยจะมีฟิล์มกันรอยติดมาให้เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างมาที่ด้านบนที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมีไมค์ มาที่ด้านล่างที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีลำโพงรุ่นนี้ลำโพงสองตัว ที่ด้านขวามือไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือเรียบไปเลยนะแล้วก็มาที่ด้านซ้ายมือที่ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า ถาดใส่ซิมแล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C สำหรับถาดใส่ซิมเนี่ยก็จะเป็นแบบไฮบริดนะครับสามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้สองซิมตัวนี้รองรับ สี่จี ทั้งสองซิมหรือว่าจะใส่หนึ่งซิมกับอีกหนึ่งเมมก็ได้นะในส่วนของเมมเนี่ยรองรับความจุสูงสุดหนึ่งเทราไบต์อ่าเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู นะครับ อ่านี่อันนี้ก็คือใส่สองซิมใส่สองซิมก็จะประมาณแบบนี้ใส่หนึ่งซิมกับอีกหนึ่งเมมก็แบบนี้มาดูที่หน้าจอเนี่ยขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสี่ นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling Rate เนี่ยสองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลมาที่กล้องหลังนะกล้องหลังจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลตรงนี้ไฟแฟลชวัสดุของตัวเครื่องเนี่ยตรงขอบเนี่ยเป็นโลหะนะทุกคน ขอบเป็นโลหะ พื้นผิวสัมผัสเนี่ยจะออกลื่นๆลื่นๆนิดนึงนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นโลโก้ Teclast อ่ารอบๆของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะเปิดเครื่องมานะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ ตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้งแอปไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาทดสอบกันก่อนอื่นนะครับผมจะบอกว่าตอนที่ผมเปิดเครื่องเซตเครื่องครั้งแรกเนี่ยไม่มีแอปแฝงอะไรเลยนะ เรียกว่าเพียวเลยนะเพียวมากทุกคนอ่าเวอร์ชั่นของ Android นะครับสิบหก นี่ Android สิบหก นะทุกคนเป็นไงโอ้โห ในส่วนของอัตรา refresh หน้าจอนะครับก็จะมีให้เราเลือกอัตโนมัติมีหกสิบเฮิร์ตซ์นะอันนี้ถ้าใครต้องการแบบว่าประหยัดพลังงานเนี่ยเลือกไปเลยนะครับหกสิบเฮิร์ตซ์แล้วก็จะมีให้เราเลือกหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์อันนี้เรียกว่าถ่ายกันแบบลื่นๆอ่ะเรียกว่าดูกันแบบเนียนตานะครับอันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับแอปที่รองรับด้วยอ่านี่นะครับ Memory Extension คือแรมที่มากับตัวเครื่องเนี่ยแปดกิกนะแล้วก็สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีกสิบสองกิกรวมเป็นยี่สิบกิกในส่วนนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับก็จะมีให้เราเลือกเป็นแรมหกกิกแปดกิกสิบกิกหรือว่าสิบสองกิกหรือว่าถ้าใครไม่อยากเปิดก็ปิดได้นะแต่ในรีวิวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไว้ก่อนนะแรมสิบสองบวกแปดนะครับ มาดูที่ขนาดการแสดงผลและข้อความนะครับอันนี้คือขนาดปกติคือผมจะบอกว่าถ้าเราปรับเล็กสุดนะก็กำลังดีนะสำหรับวัยรุ่นนะครับสำหรับวัยรุ่นที่แบบว่าไม่ชอบตัวหนังสือใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์นะ ถ้าแบบว่าวัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่วัยสูงอายุเนี่ยต้องการตัวหนังสือแบบใหญ่ๆนะสามารถปรับได้อะ คือถ้าเราไม่ปรับอะตัวอักษรมันก็ใหญ่อยู่แล้วอะ อันนี้แบบโหปรับดูดิ หนาบิ๊กเบิ้มเลยอ่ะ อ่าลองแบบเล็กสุดๆเลยนะ เนี่ยขนาดเล็กสุดๆเนี่ยก็ประมาณกับมือถือเลยนะ ผมว่าแบบนี้ก็มองสบายนะ ก็แล้วแต่ความชอบก็แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมตั้งเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือการแสดงผล แล้วก็มาดูในส่วนของ Control Center ดูดิ เพียวไหม น่าจะเรียกว่าเพียวได้เลยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรบ้าง ตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โหมดอ่านหนังสือ แสงตอนกลางคืน Auto Brightness นะครับ มีเปิด Hotspot ด้วย มีเครื่องช่วยฟังนะครับ โอ้ โอเคเลยนะ แล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนกับ Control Center เนี่ย ที่เดียวกัน เนี่ย ที่เดียวกัน เข้าตรงไหนก็ได้ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตนะ ทัชเขาเร็วมาก เห็นไหม เนี่ย ดูดิ ผมกดทัชนี่คือปึ๊บปื๊ดเลยนะ นี่ เป็นไง เนี่ย ทัชเร็วนะ ทัชดีนะทุกคน ตัวหนังสือเห็นชัดนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการใช้งานพื้นฐานกันก่อนนะครับ ในส่วนของโซเชียลที่ผมชอบนะ คุณดู เวลาที่เราเข้าเฟซนะ เป็น Facebook แนวตั้งอ่ะ โอ้โห อันนี้ชอบมาก อ่า นี่ เดี๋ยวผมไปดูแบบนี้ อ่า ก็คือถ้าเราจะใช้งานเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพูดกันตามตรงนะ เวลาจะใช้งานเนี่ยจะใส่เคสใช่ไหม เคสก็จะตั้งแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ไถ อ่า แบบเนี้ยสามารถใช้งานได้จริง โอ้ อันนี้คือดีเลยชอบ แล้วก็ TikTok TikTok ก็เป็นแนวตั้งเหมือนกันนะ โอ้ แบบนี้ชอบเลย อ่า อย่างเปิดดูคอมเมนต์ อ่า คอมเมนต์ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อ่า คอมเมนต์ เห็นไหม แล้วก็เปิดสองหน้าจอหน้าต่างลอยนะครับ มา มาทดสอบกัน นี่มีแยกหน้าจอด้วย มีรูปแบบอิสระหรือว่าหน้าต่างลอยนะ ผมเอาแยกหน้าจอก่อน อ่า เป็นไง นี่แยกหน้าจอนะครับ นี่ ปรับได้ อ่า นี่ เห็นไหม อ่ะ แนวตั้งก็ได้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ทดสอบให้นะครับ แต่ใครจะไปใช้แนวตั้งใช่ไหม เราเอาแบบว่าใช้งานจริงอ่ะทุกคน ดูดิ อ่ะ ใช้งานจริง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ แบบนี้สะดวกนะครับ นี่ เปิดซ้อนกันแบบนี้ได้นะทุกคน เห็นไหม แล้วก็เมื่อกี้ทดสอบมานะครับ หน้าต่างลอยเนี่ย เปิดได้ทีละแอปนะ เปิดสองแอปพร้อมกันไม่ได้นะครับ เขาจะให้เราเป็นแบบทีละแอปนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ YouTube กันบ้างนะครับ สำหรับ YouTube นะครับ สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate อ่ะ มาดู เป็นยังไงบ้าง นี่ YouTube นะ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ เรียกว่าลื่นๆน่ะ อ่า อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็เปิดที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate คุณดู ลื่นไหม โอ้ใช้ได้ใช้ได้ คือหน้าจอใหญ่นะครับ การแสดงผลลื่นนะ นะไหนๆก็ดูหนังละมาที่ Netflix กันเลย มาดูที่ Netflix มาที่คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่น ค่า วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่น Full เอช ดี
You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop, my
สามคะแนนเหมือนกันครับ
เรามันเลิศแค่นั้นแหละ
หนูขอเบอร์พี่ไว้หน่อยได้ไหมอะส่งล็อตหน้าจะได้โทรตรง
<laughs> คือพี่ไม่อยากให้ความหวังหนูนะ
저 독특하시다 저분. 저게 무슨 운동복장은 아닌데?後ろからにばんめの方。
อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนน AnTuTu กันแป๊บหนึ่งสำหรับคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบไว้นะ สี่แสนสองหมื่น นะครับ นี่คะแนน ซี พี ยู หนึ่งแสนห้าหมื่น Unisoc ที เจ็ดสองแปดศูนย์ นะครับ จี พี ยู สองหมื่น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เมม หนึ่งแสนสองหมื่น แล้วก็ ยู เอ็กซ์ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวนี้ Android สิบหก หกสิบสี่ บิต ในส่วนของ Storage Test สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ที่บอกว่าพื้นที่เหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือว่านี่ อัพแพดเกมแบบเต็มเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนะ นี่ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ คุณดูเกม เก้าสิบสี่ กิก <laughs> นี่ Genshin Impact สี่สิบสี่จุดหกสี่ พับ จี สามสิบสี่จุดห้าเจ็ด อาร์ โอ วี สิบสี่จุดสามหนึ่ง นะ โห เป็นไง <laughs> เยอะไหมอ่ะ เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของการเล่นเกมกันต่อว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปไปดู มาที่ อาร์ โอ วี สำหรับกราฟิกนะครับ ผมจะเปิดสูง frame rate สูง frame rate เมื่อกี้ สี่สิบหก นะครับ การ touch นี่คือดีเลยนะ การ touch การถ่าย skill ทำได้ดีนะครับ หน้าจอเรียกว่าใหญ่บิ๊กเบิ้ม แล้วก็ต้องบอกว่ามือถือที่ผมถ่ายเนี่ยต้องใช้เลนส์ ultra wide ในการถ่ายนะ ใช้เลนส์ปกติถ่ายไม่ได้นะ มันเต็มจอไป ต้องใช้เลนส์ ultra wide นะครับ Frame rate สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ อ้าว อ้าว โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่นะ รอบนี้ ได้ไหม อ้าว ลุย ใครที่ชอบเล่นเกมแบบใช้จอใหญ่ๆนะ น่าจะถูกใจนะ จอใหญ่มากทุกคน โอ้ เรียกว่าจอใหญ่เลยแหละ ไปไหน <laughs> มาที่ พับ จี Mobile นะครับ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยผมปรับลื่นไหลแล้วก็ frame rate สูงสุด อ่ะ มาดูกัน อ่า เราต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับ gyroscope เนี่ยรุ่นนี้ไม่มีนะครับ รุ่นนี้ไม่มี gyroscope นะ อือหือ เสียงนี่ชัดมาก เสียงเดินคือชัดเลยอ่ะ หน้าจอจะเป็นแบบ in-cell นะ การทัชมันก็เลยแบบว่าสัมผัสดี เวลาเราทัชเนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะแบบ มันติดนิ้วอ่ะ มาที่ Genshin Impact สำหรับการแสดงผลเนี่ยผมจะปรับต่ำสุด frame rate นะครับ สามสิบ ชิปตัวนี้ถ้าถามว่าเอามาเล่น Genshin ได้ไหมก็เรียกว่ากล้อมแกล้มนะครับ พอเอามาเล่นเอามาเก็บ quest เดิน quest อะไรแบบนี้ได้นะ ในส่วนของเรื่องเสียงนี่ชอบเหมือนเดิมทุกคน เสียงดังดีนะ ลำโพงเสียงดังใช้ได้เลย เรียกว่ามีอะไรก็ใส่ๆเข้าไป อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของการเล่นเกมนะครับ แล้วผมจะบอกว่าที่ต้นคลิปเนี่ย ที่ผมบอกว่าเขาปรับได้สองระดับใช่ไหม ต้องให้ดูแบบนี้ ด้วยความที่พื้นของเขาตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหนืดนะ เราสามารถวางระดับไหนก็ได้ทุกคนเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือร่องของเขานะ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง อันนี้ไม่มีนะ จะดูดิ เนี่ยตรงไหนก็ได้นะ เห็นไหม ดู ดูดิ เข้าท่านะ นี่ถ้าไม่ได้แบบว่าตั้งคลิปถ่ายนี่คือไม่รู้เลยนะ ไม่ได้สังเกตเลยนะ อ่า เป็นยังไงบ้าง หนืดไหม ดู สำหรับใครที่อยากดูรีวิวการเล่นเกมแบบเต็มๆนะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วคราวนี้มาดูในส่วนของแอปธนาคารนะ อ่า เดี๋ยวผมเข้าแอปเป๋าตังให้ดูก่อน นี่นะครับ แอปเป๋าตัง นี่เห็นไหม เข้าได้นะ ระบบบอกว่าให้ปิด Wi-Fi นะครับ อ่า เข้าแอปเป๋าตังใหม่ ตอนนี้ปิด Wi-Fi แล้วนะครับ ระบบก็จะให้ยืนยันอะไรตามขั้นตอนนะครับ ผมทดสอบให้ได้แค่นี้นะ ว่าสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ อย่างอื่นก็ทดสอบให้ไม่ได้ละ <laughs> อ่ะ มาลองดูแอปธนาคารกันบ้างนะครับ อ่ะ ลองดูกสิกร เนี่ยเห็นไหม ก็เข้าได้นะทุกคน แอปธนาคารต่างๆก็สามารถเข้าได้นะครับ แต่ต้องเน้นย้ำอีกทีนะว่าผมไม่สามารถเอารหัสมา sign in ให้ดูได้นะ อย่างแรกเลยผมไม่มีทุกธนาคาร นะครับ อย่างที่สองเลย ธนาคารที่มีเนี่ย บางทีถ้าเรา sign in เนี่ย มันต้องไปยืนยันตัวตนน่ะ ซึ่งเรียกว่าไม่สะดวกเลย ก็เลยไม่สามารถทดสอบให้ได้นะ คือที่ผมพักอยู่เนี่ย มันค่อนข้างจะชนบท <laughs> ค่อนข้างที่จะชนบทอ่ะ มันอยู่ไกลตัวเมืองค่อนข้างเยอะนะ จะเดินทางไปธนาคารเพื่อยืนยันตัวตนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็ทดสอบให้แบบนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ ดูสิ นี่ จากที่กดมาก็สามารถใช้งานได้ อ่ะ แจ้งเตือน นี่เห็นไหม อันนี้ของแอปกรุงศรีนะครับ มีอะไรอีก อ่ะ กรุงไทย ก็คิดว่าแอปธนาคารเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วแหละ ถึงขั้นตอนนี้ก็น่าจะติดตั้งได้แล้วแหละ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาที่เราใช้งานแนวนอนเนี่ย แอปจะเป็นแนวตั้งให้เรา โห อันนี้คือชอบมาก เดี๋ยวมาดูในส่วนของการโทรออกนะครับ คือผมจะถามว่าจะมีใครไหมที่แบบว่าถือแท็บเล็ตขนาดจอ สิบสามจุดสี่ นิ้วแนบหูแบบนี้ ไม่น่ามีเนาะ ไม่มีใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมลองกดโทรออกนะ การโทรออกนะครับ จะเป็นการโทรแบบเปิดลำโพง นี่ การโทรออกจะเป็นการโทรแบบเปิดลำโพงนะครับ
เช็คนาทีโทรคงเหลือ จ่ายค่าบริการผ่านบัตรเครดิต ผ่านแอปพลิเคชัน นูโมบ
คือเราไม่สามารถโทรแบบนี้ได้ <laughs> นี่อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมใส่เคสก่อนอ่ะนี่ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้ตัวแปลงนะครับเขามีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า สามารถเสียบใช้งานได้ เสียบเลย โอเค ไหนดูซิ อ่ะกดโทรออกกดโทรออกแล้วนะครับคุณดูตรงนี้เห็นไหมลำโพงนะครับถ้ากดตรงนี้
เช็คแพ็คปัจจุบัน
อ่ะก็จะเป็นการเปิดลำโพงนะครับ
จ่ายใช้ได้ เช็คนาทีโทรคงเหลือ จ่ายค่า
อ่ะเห็นไหมก็สามารถโทรออกแบบใช้หูฟังได้ก็เวลาเราทำงานใช่ไหมเราก็สามารถติ๊ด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 ทำงานไปกดรับสายพูดคุยสายได้เป็นไง สะดวกไหม แล้วก็ในส่วนของ โอ ที จี นะครับรุ่นนี้ก็รองรับ โอ ที จี เหมือนกันนะถ้าใครมีเมาส์คีย์บอร์ดแบบไร้สายเนี่ยก็สามารถมาเสียบใช้งานแบบ โอ ที จี ได้ก็เสียบที่นี่ที่พอร์ต Type C ตรงนี้เรียกว่าการใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะต้องบอกว่าอันเนี้ยจอใหญ่สะใจมากเลยทุกคนสำหรับราคาของ Teclast T หกสิบห้า วันที่ผมรีวิวนะครับนี่ ห้าพันสามร้อย นะทุกคนเฮ้ยราคาดีเลยนะอ่ะเห็นไหม ห้าพันสามร้อย อ่ะต้องบอกว่าตัวนี้นะหน้าจอใหญ่ สิบสามจุดสี่ นิ้ว Android เวอร์ชันสิบหก ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวเครื่องเนี่ยสามารถใส่ซิมโทรออกได้รองรับแอปธนาคารนะครับรองรับแอปเป๋าตังตัวนี้ใช้ชิปของ Unisoc ที เจ็ดสองแปดศูนย์ สำหรับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปดูหนังฟังเพลงสามารถใช้งานได้แบบสบายเลยนะแรมของตัวเครื่อง แปด กิก เพิ่มแรมเสริมได้อีก สิบสอง กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบต แปดพัน มิลลิแอมป์โอ้โหน่าสนใจไหมเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะและนี่ก็คือ Teclast T หกสิบห้า